วันนี้เป็นวันที่8ดตุลาคม2,533ท่านบุ้อ่านและท่านบุกฟังจะสังเกตได้ว่าการบันทึกเสียงเพื่อให้พระทำเป็นหนังสือไม่ติดต่อกันท่าน,นี้ก็เพราะว่าร่างกายไม่สบายเป็นระยะระยะไหนป่วยมากระยะนั้นก็หยุดวันนี้พอมีแรงขึ้นมาบ้างก็ขอทำต่อเล่มที่18 เป็นว่าในระหว่างนี้บรรดาท่านผู้ถวยสัทวคนจะทราบว่าตอนออกกลางโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งอัลเบเซียกําลังจะเกิดสงครามจากอิรักกับหลายประเทศร่วมกันคืออิรักฝ่ายหนึ่งกับหลายประเทศฝ่ายหนึ่งถ้าจะเปรียบเทียบกันก็คล้ายๆกับสงครามโลกครั้งที่สอง คือเยอรมันอิตาลีญี่ปุ่นฝ่ายหนึ่งอเมริกาอังกฤษอั้งฝรั่งเศสอีกหลายประเทศร่วมกันแต่ว่าสงครามคราวนี้จะเกิดหรือไม่เกิดอันนี้ก็ทราบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าต่างคนต่างก็ตัางท่าต่างทนต่างก็เตรียมพร้อมที่จะลงมือซึ่งกันและกันถ้าคำเมยากรจะก็จะไมพยร์ก่อว่าจะมีสงครามหรือไม่ แต่ว่ามีหนังสือเล่มหนึ่งเขาให้ชื่อว่าชื่อบุตรดาล้วยจะไปทราบนะอ๋อนอตราดาบุตรนอตราดาบุตรนะเขาสงครามร่วงหน้าไว้ถึงสองพันปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ปีคิสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบจะเป็นปีเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม แล้วก็สงครามโลกครั้งที่สามนี้จะเป็นสงครามที่มีความร้ายแรงมากแต่ความจริงหนังสือที่เอามาก,ก็ไม่ได้อ่านเขาให้มาเป็นการอ่านผ่านไปนิดเดียวแล้วก็เขาบอกว่าประเทศอเมริกาอาจจะถูกระเบ,บิดนิวเคลียร์แล้วก็จะมีเหตุการณ์ร้ายต่างๆเกิดขึ้นรวมความแล้วเป็นสงครามทำลายศาสนาใน,นระหว่างศาสนากับศาสนา คือศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลามเพราะว่าอย่างนั้นนะตามในหนังสือว่าและตามที่คนบอกอาตมาก็ไม่ได้อ่านชัดตวนี้เรื่องของดาบุตรเรื่องอะไรไม่แน่เรื่องของดาบุตรแนะ่ดาบุตรนี่เขาพูดไว้จะแน่นอนขนาดไหนก็เรื่องของเขาสําหรับพวกเราบรรดาท่านพุทธบริษัท ในฐานะที่เป็นพุทธศักยบุตรพุทธจินโรสเป็นลูกของพระพุทธเจ้า <c oughs> แล้วก็มาดูคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าบ้างพระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้กับพระอ,ระอน,น,ะนุรานันทะดูก่อนอนนนท์ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปีจะเกิดการ้ายแรงจะมีการรบราข้าวฟันซึ่งกาาันแลกันคนเหล็กจะตกจากาศ ไฟจะลงมาจากอากาศจะเผาหลานให้ประชาชนบุคคลให้พินาศจะมีการล้มตายซึ่งอะไรการเปน็นมากแต่ว่าอนันทะโดก่อนอนน์ <c oughs> ก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปี <c oughs> มันจะถือว่าเป็นการไล่แรงนักยังหาไม่ได้หาได้ใหม่ทั้งนี้ก็เพราะว่าหลังกึ่งพุทธกาลไปแล้วอนันทะโดก่อน,อน,น์ จะมีการจะมีความร้ายแรงมากกว่า,วา,วาก่อนคือพุทธกาลก่อนเกอพุทธกาลมากยักษ์ยักษ์กนอกพระศาสนาจะรบราคิดเราจะรบราข้าฟันทึ่งกันละกันเออยัก <c oughs> ษ์นอกพระศาสนานะไม่ว่ายักษ์นอกพุทธศาสนาเนี่ยหมายถึงคนที่ไม่ด้เคารพพระพุทธศาสนาจะรบราข้าวฟันทึ่งกันละกัน แต่ต่างก็ฝ่ายจะล่มตายกับฝ่ายแล้วมากมากสมณฑทีพราหมณ์จะล่มตายจะตายไปฝ่ายแล้วครึ่งจึงจะเลิกเลากันสําหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกันแต่ไม่ร้ายแรงนักอันนี้เป็นคำมรยากราข,อของสมเด็จพระสมัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> เป็นนั้นว่าท่านดาวุฒิคนนี้ก็พยาย,ยายกรพยายกรณ์ไม่ตรง แต่ก็บอกว่าสองพิคตักราชสองพโลกจะสลายแต่ว่าพระพุทธเจ้าของเราบอกว่าโลกยังไม่สลายพระพุทธศาสนาจะทรงอยู่ได้ตลอด5,000ปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงบัยากรไว้ที่พระธาตุดองกิติข้างหนึ่งกับทรงบัยากรไว้ที่อดอยมุคลาข้างหนึ่ง ทงตัดว่าชี้ว่าเขตประเทศเนี้ต่อไปจะเป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก <c oughs> จะสามารถทรงอุตสศาสนาไว้ได้ห้าพันปีครบห้าพันปีนี่หมายถึงประเทศไทยเป็นอันว่าสงครามที่จะเกิดขึ้นที่ดาบุษบอกก็หมายถึงว่าสงครามซี่ตะวันออกกับตะวันออกกลางขอโทษนะ ทีตะวันตกหมาึคอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสและประเทศอื่นๆคตร์บอนออกกลางสงครามจริงๆยังคงไม่ถึงประเทศไทยตอนนี้เรามาย้อนรอยถอยหลังกันก่อนว่าตามที่พระเจ้าสมบัญญาตรัสว่าก่อนกึ่งพุทธกาลสิบหปีจะมีการรบราข้าวฟันซึ่งกันและกันฝนหลจะตกจากอากาศไฟจะลุกจากอากาศก็เป็นความจริง ในระดับนาแน่นก็ปรากฏ้ลูกวิงกลจาก,าากอากาศบ้างลูกระเบิดจะอากาศบ้างระเบิดเพลิงบ้างทิ้งจอากาศประเทศไทยเราก็พลอยยับเยินไปไม่น้อยเหมือนกันเช่นเอาตู้รถไฟต้องไปขี่กันที่บางกอกน้อยทั้งๆที่ตู้มันหนักแต่แรงเขาแรงระเบิดดันตู้รถไฟเขาไปขี่กันตึกบ้านเรือนลงลําบากมากแต่ว่าสงครามคราวนั้นเป็นเหตุบันดาลอย่างหนึ่ง นั่นคือว่าสร้างความทุกข์ประดาท่านพุทธบริษัทคำว่าสงครามนี่อาตมาผู้พูดเองก็ยังรู้สึกหวาดเสียวอยู่เพราะว่าเคยอยู่ในระหว่างสงครามไม่ได้หมายความเป็นอาหารข้าวสงครามคือมีชีวิตอยู่ในระหว่างสงครามที่มีชีวิตในที่ที่ทรงอยู่ขนาดนั้นอยู่ของเทพ แสงไฟฟ้าก็ใช้อะไรไม่ได้ต้องใช้ตะเกียงตะเกียงน้ำมันก๊าซก็ไม่มีจะใช้น้ำมันโซลาก็หาไม่ได้ต้องใช้น้ำมันหมูห้วอน้ำมันพร้าวมาทำตะเกียงของทุกอย่างของกินของใช้ต้องปันส่วนเพราะหาไม่ได้ของหายากโรงงานต่างๆก็ถูกระเบิดเสิมากของที่ส่งมาจากต่างประเทศก็ส่งมาไม่ได้จะได้ก็ของจากญี่ปุ่น เวลานั้นโรงงานของเราก็มีน้อยเวลานี้โรงงานมีมากแต่ก็ไม่แน่นักเพราะระเบิดจากากายก็ดีจะรวดก็ดีหรือว่าระเบิดจากภาคพื้นดินก็ดีอาจจะเกิดกโรงงานต่างๆในประเทศไทยได้ถ้าสงครามเขาเกิดขึ้นหาว่าท่านจะถามว่าทําไมว่าสงครามเกิดขึ้นตะวันออกกลางแล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศไทย ทำไมไทยจริงต้องตองวะหัดระแวงความจริงไม่ได้พูดให้ระแวงพูดให้ทราบตามความเป็นจริงื่อตามความรู้สึกนึกคิดถ้าเรื่องนี้ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเป็นการค่ายคเนมากกว่าอย่างอื่นคิดว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นในระหว่างสงครามศาสนา ก็จงอยลืมว่า,าศาสนาที่อยู่ระหว่างสงครามก็มีอยู่ในประเทศไทยทั้งสองสาศาสนาถ้าเคารพกันแต่เพียงภัยนอกก็ดีแต่เมืเอินคนที่นับถือพุทธศาสนาและศาสนานั้นๆนทั้งสองสาศาสนาเกิดทะเลาะวิวาทรบราข้าฟัฟกันในเขตของเราเขตของเราก็ต้องยับเยินไปเหมือนกับสนามยญาก,กับสุนัข ตนักต้องสองฝ่ายกัดกันสนามหญ้าคนแหลกนี่ถ้าบังเอิญเคารบกันก็ไม่เป็นไรดีไม่ดีเขาจะชวนเรารบเราจะรบหรือไม่รบเขาก็จะรบหรือว่าเราไม่รบเขาก็ไม่รบแต่เขายึดเราจะยอมให้เขายึดไหมในส่วนต่างๆส่วนใดส่วนหนึ่งของประเทศไทย <c oughs> เราความนึกคิดเวลานี้ไม่ใช่หมอดูนะไม่ใช่ปยากรทำหลักวิทยาศาสตร์หรืงหลักอะไรทั้งหมดเป็นในการคาดกันเลยว่าเหตุการณ์จะต้องเกิดขึ้นส่วนหนึ่งทางใต้ของประเทศไทยจะเกิดการกุลียุคนันหมายความว่าความเดือดร้อนจะเกิดขึ้นอาการต่างๆที่ปรากฏในปัจจุบันจะโฟู์ขึ้นได้รับการสนับสน,น,นุนด้วการเงินการกำลังอาวุธจากที่อื่น จากนั้นเราทหารตำรวจของเราก็ต้องเคลื่อนกำลังค่อยไปรักษาเขตทันทีเขตต่อเขตเขตยันเขตเขตเที่ยวก่อขึ้นไปเขตในเขตในประเทศไทยและเขตต่อไปข้างหน้าก็ไปเขตที่เขาพวกเดียวกันอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างลองวาดภาพกันดู ถ้ามันเกิดจริงๆตามเพราว่านะอันนี้ไม,ไม,ไม่ไม่จะรับรองว่าเขาจะมันจะเกิดจริงหรือไม่จริงถ้าเกิดจริงในส่วนประเทศไทยทุกจุดทุกภาคก็มีบุคคลที่ศือศาสนาตรงกันข้ามและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ปรากฏว่าศาสนาที่มีคติตรงกันข้ามกับพุทธศาสนาก็มีกำลังสูงขึ้น ที่เขาโต้กันกันที่เชียงใหม่อภิปรายกันเมื่อไม่หลังจากก่อนถ้าน่าจะพูดนี่ไม่ถึงเดือนเขาโต้กันถึงหลักสูตรการศึกษาพราหลักสูตรพุทธศาสนาถูกลดลงไปหลักสูตรศาสนาอื่นขึ้นมาแทนอย่างนี้ก็ต้องมีการน่าคิดว่าเขาวางแผนล่วงหน้าไว้ไกลมากหรือว่าหลักในการวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนโดยเฉพาะระยะไกลก็ได้ <c oughs> ก็เปน็นอันว่าในเมื่อสงครามใหญ่เกิดขึ้นทางด้านตอนออกทางตอนตะน,น,นออกกลางนี่เศษสงครามมันก็อาจจะเข้ามาถึงประเทศไทยต่อไปก็เป็นการเดาอีกเ <c oughs> ขาเดานะไม่ใช่พูดทำตรงอย่าว่าดูผิดทำไมได้เดาเดามันผิดได้เขาเดาว,ว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆ แต่ความจริงเวลานี้ยังไม่มีใครย้ายเกิดเวลาที่พูดนี่นะวันที่หกวันที่แดตุลาคมสอง3สาิบสาแต่กว่าหนังสือนี่จะออกไปก็ออกถึงเดือนมีนาคมถ้าสุกรามเกิดก็เกิดแล้วไม่เกิดก็ไม่เกิดในระหว่างนี้ต่างคนต่างมองต่างคนต่างพูดแสดงเรื่องการเมืองเอาเหตุผลต่างๆมาหักล้างกันก็ไม่แน่นะักว่ามันจะเกิด ก็อยากจะบนบันสายกล่าวว่ามันไม่เกิดนั่นเป็นการดีแต่ว่าพระดำรัสขอองค์สมเด็จพระจินนสีไม่เคยผิดแต่ว่าท่านไม่ได้บอกพศออเป็นนว่าประเทศไทยก็จะถูกหางหรือท้าทยฝนเราอองฝนจากสงครามก็เป็นว่าเราถูกระอองฝนดินแดนเราก็จะไม่เสีย แต่ว่าชีวิตคนอาจจะเสียไปบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่าห่วงก็คือของกินของใช้ราคามันจะแพงมาก <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องใช้น้ำมันโรงงานต่างๆต้องใช้น้ำมันในเมื่อสงครามเกิดขึ้นในเขตของบอน้ามันเราจะมีโอกาสซื้อน้ำมันได้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ ธนดาวุฒิบอกว่าอำนาจของฝ่ายน้ำมันมีอำนาจมากสามารถเอาอาวุธใส่ในท้องปลาไปยิงระเบิดที่ไหนก็ได้นั่นหมายถึงเรือดำน้ำนี่ถ้าเราส่งเรือไปซื้อของในเขตใดเขตหนึ่งจะเป็นเขตเขากระตูของเขาเรือดำน้ำของเขาอาจจะยิงเรือพาณิชย์ของเราก็ได้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้คนอีก พบระหว่างสงครามจะมีความรู้สึกว่าหนาวหนาวร้อนๆแต่ว่าขอยืนยันว่าบรรดาแต่พุทธบริษัทสิ่งที่เราไม่ต้อง,งกลัวนั่นก็อย่างหนึ่งเพราะว่าเขาประกาศบอกว่าการสงครามคราวนี้เขาจะใช้อาวุธเคมีบ้างจะใช้นิวเคลียร์บ้างจะใช้นิวตรอนบ้างอาวุธทั้งหลายเหล่านี้น่ากลัวจริงๆแต่สำหรับความรู้สึกของพวกพูด ไม่มีความรู้สึกกลัวเลยเพราะว่าพระพุทธเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์ของของท่านทุกชิ้นที่ผิดออกมาท่านบอกว่าการลังสีต่างๆได้ทั้งหมดหลังสีต่างๆจะไม่สามารถกระทบก,กายและรทรัพย์สินของบุคคลใดคนหนึ่งที่มีของท่านไว้ที่จะทําให้นะเกิดเป็นว่าท่านยืนยันมาตั้งแต่พศ2521 ท่านทําทุกครั้งท่านยืนยันทุกครั้งว่าเกี่ยวกับรังสีต่างๆไม่ต้องโลรวเลยรังสีจะเข้าไม่เข้ามาใกล้เขาบุคคลที่มีของที่ท่านที่ท่านทําให้ของนั้นอยู่ที่ไหนก็หากันเอาเองก็แล้วกัน <c oughs> ของนั้นจะขอบอกว่าเป็นในในเอาตรงๆเลยก็ได้คือพุทธานุสตินั่นคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ แล้วก็ภาวนาไว้ว่าพุโทโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึวกว่าโธก่อนจะเอาจากบ้านตื่นขึ้นมาใหม,ใหม่บูชาพระก่อนภาวนาว่าพุโทโธก่อนท่านที่ถ่ายขอความปลอดภัยก่อนจะไปก็เสกน้ำลายเรื่องกำลังก็พุโทโธทักสามครั้งแล้วก็เดินออกจากบ้านไปถ้าอยู่บ้านก็ได้พายตรายจะไม่มีแก่ท่าน หรือว่าถ้าทำอย่างนี้ยังไม่เกิดความมั่นใจก็ของที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงทำไว้ติดติดไว้กับร่างกายแต่ต้องอาราธนาทุกวันว่านโมทัสสะสามครั้งแล้วก็ว่าุูโทเหมือนกันแล้วก็ให้ฐานให้ปลอดภัยอย่างนี้จะปลอดภัยจากสังสีต่างๆแม้แต่สะกิดเขาระเบิดก็หรือว่ากระสุนปืนของข้าศึกก็จะไม่มีไม่มีอันตรายกับท่าน ถ้าท่าหลายมีพุทธานุสติเป็นกำลังใจตอนนี้เราก็มาคุยกันต่อไปนี่เรื่องคุยกันนะถ้าบังเอิญเวลานี้มีอิรักตั้งท่ายันอิรักปรากฏว่าประกาศว่ามีคน18ล้านแต่ว่าอิรักอิร่านนี่รบก,กันมาประมาณ8ปี พออเมริกาส่งกำลังเข้ามาในอ่าวปอ์เซียอิรักอิหร่านดีกันฉิบพื้นที่ที่เขาอิหร่านที่รักกิดได้กี่พันตารางไมล์ก็ตามคืนให้หมดลอยเช่นเลยให้หมดเวลานี้ศัตรูระหว่างศัตรูอิรักอิหร่านเป็นมิตรกันอิหร่านกับก็เข้ากับอิรักไม่เห็นด้วยกับที่อเมริกาจะเอาวัฒนธรรมของเธอมาใช้ในตะวันออกกลาง เขาถือว่าผิดกฎเขาว่าศาสนานี่เป็นอันว่าอิรักก็มีเพื่อนอ,อีกหนึ่งประเทศอิรคืออิหร่านอิหร่านนี่ก็ไม่เล่นเหมือนกันหนักเหมือนกัน <c oughs> แล้วต่อมาอย่าลืมว่าสายเลือดที่เลื้ยร่วมกันมาเขาอาจจะไม่ทิ้งกันนั่นคือศาสนาคนที่นับถือพระศาส,สนาร่วมกันอาจจะร่วมมือกันภายหลัง อย่างนี้สงครามใหญ่จะเกิดขึ้นซึ่งตรงกับคําบยากรตของพระท่านหลังวันในปีที่โยนแตกอเมริกาหน,นีกลับบ้านปีนั้นก็ถามพระท่านว่าหลังจากนี้จะมีอะไรบ้างสงครามใหญ่จะเกิดขึ้นไหมท่านบอกว่าคําว่าสงครามโลกยังไม่เกิดคําว่าสงครามโลกเป็หมายถึงว่าทั้งโลกแบ่งกันมาสองพวก ร่วมกันทั้งหมดแล้วก็ตีแ่ระวงแล้วฝ่ายต่อฝ่ายก็ตีกันรบกันอย่านี้เรียกว่าสงครามโลกแต่สงครามข้างหลังที่จะเกิดทางด้านตะวันออกกลางถ้าบอกตรงว่าจะเกิดที่ด้านตะวันออกกลางเขายังไม่เรียกว่าสงครามโลกเขาเรียกว่าสงครามใหญ่สงครามใหญ่คราวนี้จะมีความร้ายแรงไม่น้อยร้ายแรงกว่าสงครามโลกครั้งที่สองแต่ว่า ท่านก็มาได้บอกอย่างดาวมดว่าถึงแม้ว่าอเมริกาก็ยอาจะออจะถูกนิวเคลียร์ถ้าไม่ได้บอกไว้คือไม่ได้ถามกรมความบปรนขุมพยากรของท่านที่พยากรว่าจะเกิดที่ตะว,วันออกกลางก็ตรงแล้วเวลานี้ตะวันออกกลางกําลังจะมีสงครามอย่างน้อยที่สุดก็เป็นสงครามเศรษฐกิจ เริ่มบีบรัดกขนขึ้นมาการถูกบีบที่บรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านสมัยเยอรมันก็ดีญี่ปุ่นก็ดีอิตาลีก็ดีที่ต้องประกาศเป็นสงครามโลกครั้งที่สองก็เพราะอาการถูกบีบพันจากโลกตะวันตกเ <c oughs> มื่อหลายหลายประเทศที่เรียกว่าสันติบาตชาติในเวลานั้นทั้งสามประเทศลาออกจากสันนิบาตชาติ สันนิบาตชาติกระต่างคนต่างบีบคั้นต่างๆหาทางก่งแกลง้กลงถ้าไม่รบก็อดตายมีความจำเป็นต้องรบหมายถึงว่ายอมเสี่ยงยอมเสี่ยงการเสียอิสรภาพการเสียประเทศจะต้องเป็นเมืองขึ้นเขากับความตายทีนนี้การรบความตายมนเกิดแต่เกิดเฉพาะบุคคลบางกลุ่มที่เป็นทหารและบุคคลที่อยู่ใ,ใกล้จุดยุทธศาสตร์ที่ถูกระเบิด คนนอกนั้นจะไม่ตายถ้าไม่รบความอดเกิดขึ้นม่จะตายทั้งประเทศเขาต้องตัดสินใจรบเรื่องสมัยสงคราม,มโลกครั้งที่สองมีชั้นใดเวลานี้อิรักอิหร่านที่กำลังจับมือกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนามุสลิมเขาเป็นศาสนาที่มีความรักกันมากบางสถานที่อย่างตอนใต้ของประเทศไทย เพราะฉะนั้นฟังข่าวจากทางโทรทัศน์ <c oughs> แต่จากท่านมันเอกน,นรงกิติการท่านบอกว่าใครละ่ะพันเอกคารตดาฟี่มั้งจานชื่อผิดก็ถ้าพูดชื่อผิดขอภัยด้วยท่านเคยไปเจนจาก,กันบอกว่าอย่าไปยุ่งกับประเทศไทยเลยแต่เขาบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ยุ่งด้วย แต่ที่ยุ่งน่ะเป็นเรื่องเศาส,สนาที่จะให้มีการแบ่งแยกประเทศไทยออกเขาเเขาเป็นของมุสลิมส่วนหนึ่งของไทยส่วนหนึ่งเขาหวังสี่จังหวัดแต่ในความจริงถ้าเขายึดสี่จังหวัดได้เขาจะก็จะเอาอีกแปดจังหวัดถ้าแปดจังหวัดได้เขาเอาอีกสี่หกจังหวัดพื้นสุดเขาก็จะต้องการยึดทั้งหมดทั้งประเทศไทยความพอของคนไม่มีชั้นใดบรรดาท่านผู้บริษัททั้งหลาย ถ้าสงครามเกิดขึ้นถ้าเราต้องจำเป็นต้องเสียดินแดนเรื่องเสียเฉพาะน้นไม่มีแน่นอนมันต้องเสียกันเรื่อยไปเวลานี้เราก็ไม่มีที่จะเสียแล้วแต่ที่พูดนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าสงครามมันจะเกิดจริงสมมติว่าถ้ามันจะเกิดตอนนี้เรื่องของศาสนาก็จะเกิดขึ้นที่พูดนี่ไม่ได้ยุให้คนสองศาสนาทะเลาะกันนะ เป็นในเพียงว่าท่านนรงท่านบอกว่าท่านไปพูดกับนายกประธานาธิบดีของเขาประธานาธิบดีของเขาก็บอกว่าทางรัฐบาลเขาไม่ได้ยุ่งเป็นเป็นเรื่องของศาสนาเรื่อศาสนาจะเอาเงินจะมาจากไหนก็ทราบไม่ได้เหมือนกันกลงความวหันมาคุยกันในประเทศไทยถ้าสงครามเกิดขึ้นจริงเราจะเป็นยังไงบ้างราการแรก เรายังไม่พูดถึงศาสนาก่อนเอาสงครามในด้านที่ตะวันออกกลางมาพูดก่อนถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเราจะหนักเรื่องน้ำมันนิดหน่อยแต่ว่าน้ามันในประเทศไทยถ้าเร่งรัดจริงๆจะเหลือใช้เพราะอะไรเพราะว่าน้ำมันในประเทศไทยนี่มีมากการเจาะบรรดาท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟัง อะที่พูดนี่ก็ขอเดาคิดว่าท่านที่เจาะเขาคงเจาะยังไม่ถึงเพดานจริงๆของน้ำมันกระรงความว่ามันถังน้ำมันถังใหญ่จริงๆนะเราจะพูดกันตามความจริงเป็นจริงและประเทศจริงเขาก็มีน้ำมันเขาหยุดสูงกว่าเราประเทศพม่าก,ก็มีน้ำมันอินโดนีเซียก็มีน้ำมันมาเลเซียก็มีน้ำมันแล้วก็ไทยละ่ะ อยู่กลางทําไมจะไม่มีน้ํามันเนือเวลานี้การจอดน้ํามันการดูดน้ํามันเขาบอกว่าได้น้อยแต่ตามความรู้สึกของผู้พูดและตามข่าวหนังสือพิมพ์ก็บอกว่าความจริงปริมาณน้ํามันที่ได้เนี่ยมันมากกว่าข่าวที่ก็แจ้งมาข้อนี้จยา็จจริงประการใดไม่ทราบแสดงแต่หนังสือพิมพ์แต่เขาบอกเขาแจ้งบอกว่าได้น้อย ก็ยังก็ยังมีหลายหลุมที่เจาะพบแล้วก็บอกว่าไม่พอก็บเชิงพาณิชย์จิงไม่ยอมด้วยยอมโดดขึ้นมา <c oughs> นี่ก็เป็นดีลาเขาพราค่าเป็นของธรรมดาถ้าได้กำไรน้อยเขาจะไม่เอาแ้ที่มาพวกอีกทีหนึ่งเวลานี้ทราบว่าคนไทยศึกษาเรื่องวิชาการเจาะน้ำมันมาได้ดีแล้วมีความชำนาญพอแล้วและก็กำลังกำลังจะเจาะ ก่อนทนังสือี่ออกคงเจอดแ,แล้วมั้งเจาะนก๊าที่สงขลาใกล้ๆก,กับบ่อเดิมจะนำก๊ารวารมกันเข้าท่อดเดียวกันขึ้นมาใช้จะได้ปไปม่ปริมาณสูงนี่ถ้าบังเอิญรัฐบาลท่านว่านายทุนท่านใดท่านหนึ่งในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาประมูลกับบริษัทต่างๆแต่น้ำมันมันมีมากปริมาณของประเทศไทยนี ถ้าจะลองเจาะอย่างต่างประเทศเขาเอาที่ใดที่หนึ่งก็ได้สักที่หนึ่งอันนี้พูดนี่เป็นการสมมตินนะอย่าเชื่อทำไมไม,ไม่ไม่สมควรเชื่อเพราะเป็นความรู้สึกมีว่าการเจาะที่แล้วมาเขาเจาะกันยังไม่ถึงฝาผนังเพื่เพดานของถังน้ำมันซึ่งมันเป็นถังใหญ่คลุมจักรวาล มันเป็นทะเลอีกชั้นหนึ่งต่างหากคือเป็นทะเลน้ำมันจริงๆประเทศไทยตั้งอยู่เหนือทะเลน้ำมันจริงก็เช่นเดียวกันแมแล้วก็พม่าก็เหมือนกันอินโดนีเซียก็เหมือนกันมาเลเซียก็เหมือนกัน,นอูไนก็เหมือนกันมันเป็นถังถังเดียวกัน <c oughs> ถ้าโรงเออเราจะเจาะอย่างอังกฤษที่เขาบอกว่าอังกฤษเจาะที่ทะเลเหนือ จะลงไปลึกลงไปใต้ดินถึงหกิโลเมตรก็ได้น้ำมันขึ้นมาอย่างเพียงพอแต่ประเทศไทยเราสำรวจแล้วว่าที่ใดที่หนึ่งมีน้ำมันพอจะเจาะได้ก็ลองเจาะสักหกกิโลเมตรถ้าเจาะสักหกกิโลเมตรจะมีผลเป็นประการใดเรื่องนี้ก็ลองถามท่านผู้รู้ท่านหนึ่ง ท่ามีความชำนาญในด้านนี้มากก็เรียกว่าด็อกเตอร์สัพพศาสตร์ท่านด็อกเตอร์สัพพศาสตร์านบอกว่าถ้าเจาะลงไปถึงหกกิโลเมตรในในถังน้ำมันที่มีพื้นแผ่นดินหนาไม้ความ่าเปลือกไม้ความ่าหลังถังนั้นลึกลงไปจอองเจาะลงไปแค่สามกิโลเมตรจะถึงปถึงผิวถังน้ำมันหลังคาน้ำมัน ถ้าเจาะถึง6กิโลเมตรไอท่อที่เจาะลงไปนั่นจะจมไปในตัวน้ำมันบ่อน้ำมันจริงๆประมาณครึ่งกิโลเมตรถ้าเจาะในที่ตื้นในที่บางจุดที่อยู่ไมใไกรุงเทพนักในที่นี้ถ้าเจาะถึง6กิโลเมตรท่อจะจมไปในเขตข้ามันประมาณสองกิโลเมตรถามท่านตอร์สราถามว่าถ้าเราจะโดดใช้อย่างปัจจุบันเนี่ย จะถ้าทําอย่างนั้นจะใช้ได้สักกี่ปีท่านบอกว่าเอา,อางี้ก็นเลยกันเอาสามสิบเท่าของปัจจุบันใช้ไปห้าพันปีน้ำมันยังไม่หมดปริมาณยังไม่ลดนีด่แบรรดา,า,านนท่านผู้อ่านท่านผู้ฟังถ้าบาังเอิญท่านดอ,อรสราศาสตร์ธรรยากรตามความรู้ของท่านถ้าตรงตามนี้ประเทศไทยเราก็ไม่ไม่จนอย่างอื่นจะไม่มีก็ไม่เป็นไรไฟของเรามีนะ้ำมันของเราถูก อุตสาหกรรมของเราลงทุนถูกพน้ำมันถูกแล้วจะขายต่างประเทศได้ดีระยะนั้นประเทศไทยจะรวยอาราบดาท่านพธบิษั์สั้ไหลเราคุยกันมาวันนี้ก็ป่วยแต่เปาี่ยงว่าเล่มที่สิปนี่จะไม่ครบทำให้แล้วบ้างตามสมควรถ้าแน่ไม่แน่ใจมันจะครบหรือไม่ครบก็ลมกมาทำเมื่อหันไปดูเวลาหรือเ,เวลานาทีเสร็จ ขอขอือตัวมนาญาติโยมพุทธบริษัทพระบป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกประเทศว่าจงอย่าหวั่นไหวต่อสงครามขอยืนยันว่าถึงแม้ว่าสงครามโลกจะเกิดจริงก็จริงแหละแต่ทว่าเราจะไม่ตายเพราะสงครามโลกเราจะไม่อดตายเพราะสงครามโลกแล้วก็เรานักเ,รกกรเศรษฐนักเกษตรศาสตร์ก็ดีนักเกษษรศาสตร์นี่จะมีโชคดีมาก คือจะรยข้าวจะแพงพอจะเลี้ยงสัตว์ก็ดีราคาจะแพงของจะจะร่ำรวยทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่มีความประมาทบรรดาแต่พุทธบริษัทประเทศไทยจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์เอาละเวลานี้เกือเวลาที่สิบวินาทีเขาลาก่อนขอความสุสสััสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้อ่านและผู้รับฟัง,ฟงทุกท่านสวัสดี